สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติเป็นเรื่องง่าย และทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูป้าอิ๋วค่ะ วันนี้ป้าอิ๋วจะชวนเรามาทำอาหารญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีค่ะ นั่นก็คือข้าวหน้าไก่เทอริยากิค่ะ น่าจะหาทานได้ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นของประเทศไทยแทบทุกร้านเลยนะคะ ถ้าดูคลิปนี้ของป้าอิ๋วจบแล้วเราจะไม่ซื้อทานเลยค่ะ เพราะว่ามันง่ายมากๆค่ะ เราจะมาเริ่มจากการทำน้ำซุปดาชิค่ะ เราจะใช้น้ำซุปไก่นะคะ หรือน้ำผสมซุปไก่ค่ะ แล้วใส่ปลาแห้งค่ะ ตามด้วยสาหร่ายคอมบุค่ะ วันนี้ไม่มี มีแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่โคนต้นหอมค่ะ แล้วเราจะนำไปตั้งไฟนะคะ เราจะเคี่ยวให้เดือดประมาณ สี่ถึงห้า นาทีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำซุปดาชิของเรา เราก็จะเอาไปกรองค่ะ เราจะกรองเอาแต่น้ำนะคะ ส่วนเนื้อด้านบนใครจะเอาไปใช้ในการทำแกงจืดหรือว่าทำผงปรุงโรยข้าวก็ได้ค่ะ สาหร่ายที่ใช้วันนี้เป็นแบบยำนะคะ เพราะฉะนั้นสีของน้ำซุปดาชิของเราก็จะออกเขียวหน่อยๆค่ะ เทน้ำซุปดาชิกลับลงไปที่หม้อเดิมค่ะ แล้วตามด้วยซีอิ๊วญี่ปุ่นค่ะ หรือโชยุก็ได้ค่ะ ถ้าใครหาไม่ได้จริงๆ ซอสปรุงรสฝาเขียวก็พอจะใช้แทนได้นะคะ แต่ว่าเขาจะค่อนข้างเค็มกว่าค่ะ แล้วตามด้วยมิรินค่ะ ใครมีสาเกก็ใส่ไปสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แต่วันนี้ป้าอิ๋วไม่มีค่ะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ ใครมีน้ำตาลทรายแดงก็ใช้แบบนั้นก็จะดีกว่าค่ะ แต่วันนี้บ้านป้าอิ๋วไม่มีค่ะ เสร็จแล้วเราจะเอาหม้อซอสอันนี้ไปตั้งไฟนะคะ เราจะตั้งเขาไฟอ่อนๆค่ะ ระหว่างที่เรารอซอสเคี่ยวให้ข้นหนืดนะคะ เรามาจัดการกับไก่ค่ะ วันนี้เราใช้สะโพกบนไก่นะคะ ล้างให้สะอาด ซับให้แห้ง ที่เราต้องซับแห้งนะคะ เพราะว่าประเดี๋ยวชิ้นไก่อันนี้เราจะเอาไปจี่ค่ะ ถ้าเราซับไม่แห้งจริงๆเนี่ยตอนเราจี่น้ำมันจะกระเด็นมากค่ะ ชิ้นไก่อันนี้นะคะ เราจะปรุงนิดหน่อยค่ะ ด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยค่ะ สะโพกบนไก่ทั้งสามชิ้นนี้ ประเดี๋ยวเราจะเอาไปเลาะกระดูกออกค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะปรุงเกลือแล้วก็พริกไทยหลังจากนี้ก็ได้ค่ะ ใช้ส้อมจิ้มจิ้มลงไปในเนื้อนะคะ เพื่อให้เกลือแล้วก็พริกไทย คือเครื่องปรุงซึมเข้าไปที่เนื้อไก่ค่ะ ตอนนี้เราจะจัดการเลาะกระดูกออกค่ะ สิ่งที่สำคัญในการเลาะกระดูกก็คือมีดจะต้องคมมากๆค่ะ เราจะเลาะเขาออกทั้งหมดสามชิ้นนะคะ ส่วนกระดูกเราจะเก็บไว้ต้มน้ำซุปก็ได้ค่ะ คราวนี้ถ้าใครยังไม่ปรุงก่อนหน้านี้ก็จะปรุงตอนนี้ก็ได้นะคะ คือส้อมจิ้มชิ้นไก่แล้วก็โรยเกลือพริกไทยค่ะ ป้าอิ๋วโรยทั้งสองครั้งนะคะ อย่างละนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วเราจะพักชิ้นไก่ไว้ก่อนค่ะ เรามาดูผักเคียงค่ะ ผักเคียงวันนี้ป้าอิ๋วใช้ถั่วแขกค่ะ แครอท แล้วก็เจ้าหัวทูนิปค่ะ ผักหั่นเป็นชิ้นแบบที่เราชอบนะคะ ตอนนี้เราจะเอามาลวกน้ำเดือดค่ะ น้ำเดือดใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ แล้วใส่ผักลงไปลวกค่ะ หรือว่าต้มค่ะ เวลาในการลวกผักนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะชอบผักที่กรอบหรือว่าแบบนุ่มตามสะดวกเลยค่ะ มาดูหม้อซอสของเรานะคะ เคี่ยวให้เขาเดือดแล้วก็ให้งวดลงจนข้นหนืดเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ หรือว่าแป้งสาลีก็ได้ค่ะ หลังจากนี้เราจะเคี่ยวจนกว่าจะได้ความข้นแบบที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วยกออกจากเตาค่ะ คราวนี้เมื่อผักและซอสพร้อมแล้วเราจะเริ่มจี่ชิ้นไก่กันค่ะ ชิ้นไก่ที่เราต้องทำหลังสุดเพราะว่าเวลาเราเสิร์ฟชิ้นไก่จะได้ไม่เย็นค่ะ น้ำมันพืชใส่กระทะเล็กน้อยนะคะ เราจะไม่เรียกว่าทอดไก่นะคะ แต่เราจะเรียกว่าจี่ค่ะ ใช้น้ำมันเล็กน้อย ใส่ชิ้นไก่ด้านหนังลงไปค่ะ ใช้ไฟกลางๆถึงไฟอ่อนนะคะ เราจะจี่ให้หนังไก่เป็นสีเหลืองทองแล้วก็กรอบค่ะ แล้วก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ ไก่ด้านที่สองเนี่ยที่เป็นด้านเนื้อนะคะ เราจะใช้เวลาจี่น้อยกว่าครั้งแรกค่ะ เมื่อสุกได้ที่แล้วตักขึ้นมาเพื่อที่จะหั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ ไก่แบบนี้เราจะย่างในเตาย่างก็ได้ หรือว่าใส่เตาอบที่เป็นระบบกริลหรือว่าย่างก็ได้ค่ะ ทำได้ทุกแบบตามที่ที่บ้านเราถนัดเลยนะคะ ชิ้นไก่เราจะหั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ หรือใครจะถนัดจุ่มลงไปในซอสก่อนแล้วค่อยมาหั่นก็ได้ค่ะ แต่ป้าอิ๋วไม่ชอบให้เขียงมันเลอะซอสนะคะ ก็เลยหั่นไก่ก่อน เสร็จแล้วจานข้าวของเรานะคะ ใส่ผักที่เราลวกสุกแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยชิ้นไก่ที่เราหั่นไว้ค่ะ สะโพกไก่ สาม ชิ้นใส่ได้สองจานค่ะ ทานแบบไก่จุกๆกันไปเลยค่ะ แล้วตามด้วยน้ำซอสที่เราทำไว้ค่ะ น้ำซอสอันนี้ถ้ายังไม่ถึงเวลาทานเราก็จะวางอุ่นๆไว้บนเตาก่อนก็ได้ค่ะ เพราะเวลาเราเสิร์ฟแล้วอาหารของเราก็จะอุ่นตลอดค่ะ จะทานได้อร่อยกว่าอาหารที่เย็นชืดค่ะ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนคงจะเห็นด้วยกับป้าอิ๋วนะคะว่าอาหารร้อนเนี่ยจะอร่อยกว่าอาหารเย็นค่ะ เสร็จแล้วโรยหน้าไก่ด้วยงาขาวคั่วค่ะ โรยมากน้อยแค่ไหนก็ตามชอบเลยนะคะ ถ้าบางคนชอบอาจจะโรยต้นหอมซอยอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ ไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ อาหารจานนี้นะคะป้าอิ๋วเชื่อว่าเด็กๆทุกคนต้องชอบค่ะ และน่าจะชอบไม่น้อยกว่าของทอดนะคะ วันนี้ดูป้าอิ๋วจบแล้วเราไม่ต้องไปซื้อทานแล้วนะคะ อาหารจานนี้ ข้าวหน้าไก่เทอริยากิที่แสนแพงจากร้านอาหารญี่ปุ่น เราทำเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ